เมื่อ 3-4 เดือนก่อนนะ มีข่าวที่อาจจะ ไม่ค่อย น่าสนใจสำหรับคนส่วนใหญ่นะแต่เป็นข่าวใหญ่ ในวงการอาหาร แล้วก็วงการเกษตร นั่นคือ ร้านอาหารชื่อดังนะ ในซานฟรานซิสโกแล้วก็ในวอชิงตันดีซีเนี่ย ชื่อดังที่ว่าถึงร้านอาหารมิชลินนะภัตตาคารมิชลินนี่ มีชื่อมากทั่วโลก อาหารมีคุณภาพราคาสูง เขามีการทำเมนูใหม่ คืออาหารของเขาเนี่ยปรุงด้วยเนื้อ แต่เป็นเนื้อชนิดใหม่นะ ใหม่ยังไง เป็นเนื้อที่ เพาะเลี้ยงจากเซลล์ในห้องแลบ ปกติเนื้อที่เรากินเนี่ยนะ มันก็ต้องผ่านการฆ่า จะเป็น หมูวัว ปลากุ้ง นะก็ต้อง เลี้ยงให้เป็นตัวซะก่อน พอโตได้ที่แล้วก็ฆ่า แล้วจึงเอาเนื้อของเขาเนี่ยมาปรุงเป็นอาหาร แต่ร้านมิชลินที่ว่าเนี่ย นะเขาเอาเนื้อที่ไม่ต้องผ่านการฆ่า ไม่ต้องมีการเลี้ยงเป็นตัว จะเป็นเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อไก่ ก็เพาะเลี้ยง นะจากห้องแลบ โดยการเอาเซลล์ นะ จาก ไก่หมู นะวัวที่เป็นตัวเนี่ย อาจจะ เป็นเซลล์จาก กล้ามเนื้อที่ขา ที่อก หรือว่า ส่วนใดส่วนของร่างกายเนี่ยที่คนนิยมกินนะ แค่เอาเซลล์มา แล้วก็มาเพาะเลี้ยงนะใช้วิธีโคลนนิ่ง จนกระทั่ง มันมีปริมาณมากพอแล้วก็เอามา ทำเป็นอาหาร รสชาตินี้ก็ไม่ต่างจาก เนื้อที่ผ่านการฆ่า แต่ว่ามันเร็วกว่านะเพราะไม่ต้องเลี้ยงเป็นตัว ที่ผ่านมาเนี่ย ราคามันแพงมากนะ เพราะกว่าจะได้เนื้อสักกิโลหนึ่งนี่โอ้ยมันต้องใช้ เทคโนโลยีต้องใช้เงินทุนมาก แต่ตอนนี้เนี่ย ต้นทุนมันก็เริ่มลดลงแล้ว เพราะเทคโนโลยีพัฒนามากขึ้น ใช้ทุนน้อยลง ใช้ทรัพยากรน้อยลง แล้วก็ สามารถจะเอามา ปรุงเป็นอาหารในภัตตาคารได้แต่ราคายังแพงอยู่ ก็เลยต้องเลือกนะ เสิร์ฟลูกค้าเฉพาะร้านที่ หรูหน่อยนะ หรือว่าราคาแพงหน่อย วันนี้มันเป็นข่าวใหญ่นะเพราะ ต่อไปเนี่ย เนื้อชนิดนี้เนี่ย ก็คงจะ แพร่หลายมากขึ้นเพราะว่าต้นทุนมันถูกลง อย่างโทรศัพท์มือถือเนี่ยเมื่อ30ปีก่อนนี่ เครื่องหนึ่งราคาเป็นแสน แล้วก็ใหญ่นะ แต่เดี๋ยวนี้เครื่องหนึ่งเนี่ย ถ้าใช้โทรศัพท์อย่างเดียวเนี่ย 200-300 บาทก็ซื้อได้แล้วแถมมีลูกเล่นเยอะนะมีนาฬิกาปลุก เผลอๆถ่ายรูปได้ด้วย แล้วแถมเล็กนะขนาด เท่ากล่องไม้ขีดก็ยังมี เนี่ยภายในเวลา30ปีนี่มัน โทรศัพท์มือถือนี่มันกลายเป็น นะของจำเป็นในชีวิตประจำวันไปซะแล้วราคาก็น้อยลงถูกมาก ก็เช่นเดียวกันนะเนื้อที่เพาะเลี้ยงจากเซลล์ในห้องแลบเนี่ยตอนนี้ยังแพงอยู่ เสิร์ฟได้เฉพาะร้านอาหารที่ หรูนะ ราคาแพงนะแต่ต่อไปนี่มันคงจะ สามารถจะ เผยแพร่ ตามตลาด แม้กระทั่งในชนบทบ้านเราก็เป็นไปได้ ไอ้ที่เขา คิดค้นเรื่องเนื้อแบบนี้ขึ้นมา เพราะอะไรนะ เหตุผลก็เพราะว่าไอ้การ เลี้ยงสัตว์เพื่อเอามาเป็นอาหารเนี่ย โดยเพราะ เนื้อวัวเนี่ย หรือหมูเนี่ย มันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาก โดยเฉพาะเนื้อวัว นอกจากต้องทำลายป่า อย่างในอเมริกาใต้ต้องทำลายป่าอเมซอนเพื่อมาเลี้ยงวัว และยังต้องมาเลี้ยง เพาะเลี้ยงธัญพืช เช่นถั่วเหลือง นะ ซึ่งพวกนี้ก็ต้องใช้ที่ นะแล้วก็ใช้น้ำเยอะใช้ปุ๋ยต่างหาก เนื้อแต่ละช้อนที่เรากินนี่มันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาก นะ นอกจากทำลายป่า แล้วยังทำให้เกิด ก๊าซที่เป็น ที่เขาเรียกว่าก๊าซเรือนกระจกมีเทนเนี่ยอย่างวัวเนี่ยนะเวลามันตดเนี่ยนะ โอ้ยมันก่อให้เกิดก๊าซมีเทนจำนวนมากซึ่ง เรียกว่าร้ายแรงกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้โลกนี้ร้อน นะ เพราะว่ามีเทนเนี่ยมันเกิดจากการ หมัก นะ ของหญ้าหรือธัญพืชที่วัวกินเข้าไปแล้วมันไป สะสมอยู่ในกระเพาะ ของวัวเนี่ยพอมันถ่ายออกมาหรือมันพอตดออกมามันก็ สร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมเยอะมากเลย ยังไม่นับ การใช้น้ำนะ ใช้น้ำเพื่อปลูกพืชเพื่อเอามาเป็นอาหารให้กับสัตว์ อย่างแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งเนี่ย เรารู้ไหมว่ามันใช้น้ำเท่าไหร่เนี่ย เขาว่าเขาคำนวณว่ามันใช้น้ำประมาณ 12,000 ลิตร นะ เท่ากับ ถังน้ำมันเนี่ยน้ำที่ในถังน้ำมันประมาณ60ถังนะ โอ้เยอะมากเลยนะ 10,000 ลิตรเนี่ย 12,000 ลิตรเนี่ย และเดี๋ยวนี้ประชากรโลกก็มีมากขึ้น 8,000 ล้านคนละ คนก็ต้องการใช้น้ำน้ำกินน้ำใช้ เพราะน้ำที่จะมาใช้ในการเลี้ยงสัตว์ก็จะเริ่มจำกัดมีน้อยลง ก็เลยคิดค้นหาวิธี ทำเนื้อยังไงที่มันไม่เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมาก วิธีหนึ่งก็คือเนี่ย เนื้อที่เพาะเลี้ยงจากเซลล์ในห้องแลบ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะมีอนาคตนะเพราะว่ารสชาติมันก็ ไม่ได้ต่างจากเนื้อจริงๆเท่าไหร่ ที่จริงมันก็เป็นเนื้อเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ต้องผ่านการเลี้ยงเป็นตัว ประหยัดหลายอย่าง ยิ่งตอนนี้ก็มีการผลิตเนื้อหลายแบบนะเนื้อที่มาจากพืช อันนี้ก็ มีการนำมาปรุงเป็นอาหาร มีแฮมเบอร์เกอร์ที่ ทำจากเนื้อเทียม นะ รสชาติก็ไม่ต่างจาก เนื้อจริงๆเลย คนก็นิยมมากขึ้นราคาก็ไม่แพงมาก อันนี้เนี่ยก็ นอกจากเพื่อ ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วยังมีเหตุผล ทางด้านคุณสุขภาพด้วย เพราะว่าเนื้อที่มาจากพืชเนี่ย มันก็มีไขมันน้อย แต่รสชาติก็ยังอร่อย คนเดี๋ยวนี้ก็กลัวเป็นโรคหัวใจ นะ โรคหลอดเลือดสมองเป็นกันเยอะนะ เพราะฉะนั้นก็ อยากจะกินอาหารที่มันมีไขมันน้อยแต่ก็ยังติดรสชาติ แล้วข้อดีอย่างนึงคือว่ามัน ไม่ต้องฆ่าสัตว์นะอันนี้ก็เป็นเหตุผลทางด้านจริยธรรม ไม่ต้องฆ่าสัตว์ แต่ว่ายังติดอร่อยอยู่ ที่จริงเรื่องการ ฆ่าสัตว์ให้น้อยลงเพื่อมาเป็นอาหารคนเรานี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราฆ่าสัตว์กันเยอะมากเพื่อมาเป็นอาหาร แล้วเกินความจำเป็นด้วย เราไม่ได้กินอาหารเพื่อความอยู่รอดแล้วไม่ได้กินอาหารเพื่อสุขภาพแล้วแต่เรากินอาหารเพื่อความอร่อย ซึ่งบ่อยครั้งก็ทำลายสุขภาพ และสุดท้ายก็สัตว์เล็กสัตว์น้อยก็เดือดร้อน ตอนนี้ก็มีเทศกาลเจเริ่มต้นเมื่อวานเนี่ย เหตุผลหนึ่งของการที่คนหันมากินเจ กินมังสวิรัติก็เพื่อลดการเบียดเบียน นะสัตว์ร่วมโลกนะ แล้วก็ถือว่า ช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นด้วย อันนี้ก็ เลยมีคนกินเจกินมังสวิรัติมากขึ้น แต่ว่าบางคนก็อาจจะ ไม่สามารถกินได้ตลอดชีวิตนะก็อย่างน้อยกิน ตามเทศกาลหรือกินในบางช่วงบางเวลาก็ยังดี แต่ถ้าหากว่าไม่ได้กินเพียงเพื่อ ลดการ ฆ่าสัตว์เท่านั้นแต่ว่ากินเพื่อลด ความยึดติดในรสชาติก็ยิ่งดีนะ เพราะไม่งั้นก็ขนขวาย ไปหา ร้านเจที่อร่อย ซึ่งบางทีเนี่ยอร่อยก็จริงนะ แต่ว่ามันก็ทำให้สุขภาพแย่นะเพราะว่า ใช้น้ำมันหรือว่ามีไขมันเยอะ นะถึงแม้จะเป็นอาหารเจก็ตาม งั้นเทศกาลเจเนี่ยนะนอกจากเป็นเทศกาลที่เราจะ ช่วยกันลดการเบียดเบียนสัตว์แล้วนี่ ถ้าว่าเราลดการเบียดเบียนตัวเองด้วยนะด้วยการ ฝึกตนให้ลดความยึดติดในรสชาติอาหาร นะ แล้วก็ ฝึกตนไม่ให้ยึดติดนะ หรือว่ามีอุปทาน แม้กระทั่งในอาหารเจ พอถ้ายึดติดในอุปทานยึดติดหรือมีอุปทานแบบนี้แล้ว บางทีก็ จะมองคนที่เขายังไม่เลิก กินเนื้อยังไม่เลิกกินเนื้อสัตว์นะว่าเนี่ยเป็นพวก ใจคอโหดร้ายนะ ก็ทำให้เกิดอุปทานอีกแบบหนึ่งขึ้นมานะ ซึ่งมันไม่ได้ช่วยลดละขัดเกลากิเลสในใจของเรา งั้นให้ดีเนี่ยกินอาหารเนี่ยมันก็นอกจากช่วยลดปัญหา สิ่งแวดล้อม ลดการเบียดเบียนสัตว์แล้วก็อย่างน้อยก็ช่วยทำให้จิตใจเราโปร่งเบามากขึ้นมีความยึดติดถือมั่นน้อยลงไม่ว่าจะเป็นรสชาติอาหาร หรือความสำคัญตนว่าเป็น คนดีมีศีลธรรมนะ อันนี้ก็ทำให้เกิดประโยชน์หลายด้าน แล้วก็เตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังขอให้ผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวาชันตุความจารายทั้งปวงจงบำราบไป สัพพโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ขีติคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พระเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ